ส่วนที่สองกันเลยนะคะ น้ำสองถ้วย น้ำตาลทรายสองถ้วย ผงวานิลาหนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งครึ่งช้อนชาค่ะ
อ่าอ่าอันนี้ต้องใช้ความร้อนไหม
ใช้
ใช้อีกอ๋ออ่าพวกเธอหลบเดี๋ยวจะชนกันนะครับ อ่าอ่าอ่า
เทไหม ต้องเทไหม
จากนั้นเราก็คนให้เย็นก่อนนะคะ
เอาส่วนที่เย็นเลยอ่ะส่วนที่เย็นแล้วมีไหม
ที่ทำสำเร็จแล้วมีป่ะ
ที่เย็นแล้วอ่ะ
ยังค่ะ
หมายหมายถึงว่าที่ทำไอ้นมมันเป็นมาเป็นแล้วอ่ะเอาไอ้
ยังนะ อืมเย็นพร้อมพร้อมผสมกันอ่ะ
ผลไม้ลงอ่ะ มีไหม
อื
ไม่มีเอาต้องรอมันเอาแข็งมาใส่
ม
แข็งแข็งแข็ง
ใจเย็นมีป่ะมีป่ะซื้อน้ำแข็งหรือเปล่า
เอออ่านะอ่าดีน่ารักดี
ซื้อค่ะ
เอ้ยไม่ต้อง
นะ และอันนี้ล่ะมันคือส่วนที่ใช้ได้เลยยัง
เออ
ส่วนสองนะ อ๋อ
แม่มือลองนิ้วเพื่อนอ่ะอยากเป็นปลาเค็มให้ดี
คนอยู่นี่ส่วนไหนเนี่ย
ตัวเต้าหวย
ส่วนเต้าหวยตัวอะไรครับเนี่ย
ช้อนครึ่ง
อัวน้ำค่ะ
ตัวน้ำเนาะอ่า
มีน้ำเปล่าแล้วมีเกลือแล้วมีอะไรอีก
ใช้ปริมาณน้อยกว่าตะกี้นี้นะ
มีน้ำเปล่า มีเกลือ มีน้ำตาลค่ะ
อื
อ่า
ม
ที่เข้าใจมานะ